สวัสดีครับเภสัชประจำบ้าน เพราะเราอยากทำให้คุณดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นกว่าเดิม คลิปนี้จะเป็นการใช้ภาษาง่ายๆ เพื่อให้เราเข้าใจกันเองนะครับ เหมือนกับเวลาเราเข้าร้านยาไป แล้วเราคุยกับเภสัชที่ร้าน ถ้าเกิดข้อมูลเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางผู้จัดทำแล้วมีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปเอาไว้ได้เลย ผมจะพยายามเข้ามาตอบให้ดีที่สุดนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของยาแก้ไอ ยาแก้ไอมีทั้งเป็นแบบไอแบบมีเสมหะ มีทั้งแบบไอแห้ง มีเป็นแค่การละลายเสมหะเฉยๆ ปัญหาที่เราเจอคือเวลาที่เราเดินเข้าไปในร้านยาเนี่ยตายแล้วยาแก้ไอ แล้วเราจะเลือกตัวไหนดี หรือว่าคนไข้บอกว่าไอแบบเนี้ยต้องใช้อะไรบ้าง แล้วโอ้แต่ละตัวที่เป็นตัว top ๆมันต่างกันยังไง คลิปนี้เลยจะเอาตัว top ๆมาเล่าให้ฟังนะครับว่าแต่ละตัวมันต่างยังไง ในหมวดหัวข้อแรกที่อยากจะเล่าให้ฟังคือหมวดของการไอแบบมีเสมหะ ไอแบบมีเสมหะคือ <coughs> แล้วมือก้อนเสมหะอยู่ในปากนะครับ ไอแบบอย่างนี้เนี่ยนั่นคือการไอแบบมีเสมหะ ยาที่เราเจอกันบ่อยๆ ก็คือตัวบรอมเฮกซีนแล้วก็แอมบร็อกซอล บรอมเฮกซีนชื่อการค้าของมันก็คือไบโซวอน เจอกันบ่อยนะครับแอมบร็อกซอลชื่อการค้าของมันตัวหลักก็คือตัวมิวโคโซแวน ทีนี้ไอ้2ตัวนี้เนี่ยการกินก็กินเหมือนกันครับเป้าที่มันเหมือนกันคือลดความข้นหนืดของเสมหะ เสมหะมันก็จะออกมาได้ง่ายขึ้น ออกมาจบ แต่ข้อแตกต่างคือไบโซวอนเนี่ยมันจะมีข้อมูลคือเพิ่มการพัดโบกของซีเลียทำให้เสมหะมันหลุดร่อน ออกมาได้ง่าย ในขณะที่ตัวมิวโคโซแวนข้อเด่นของมันคือบอกว่ามันจะลดความข้นหนืดหรือว่าลดความเหนียวของเยื่อเมือกภายในปอดได้ด้วย ดังนั้นถ้าเกิดเรามองแค่นี้เนี่ยตัวไบโซวอนอาจจะเหมาะสำหรับการไอแบบที่อยู่ในช่วงบนๆเป็นหลักนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าตัวมิวโคโซแวนอาจจะเหมาะสำหรับการภาวะของไอแบบที่มันลึกๆออกมาจากปอด นี่คือแค่หมวดของการไอแบบมีเสมหะ ไอแบบมีเสมหะมีอีกตัวหนึ่งคือตัวไซคลิดรอล ไซคลิดรอลชื่อการค้ามันก็คือมิวโคฟลักแต่ว่าตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้กันบ่อยมากนักนะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือเป็นการใช้ยาจิบแก้ไอแบบมีเสมหะแบบร่อนเสมหะ สมุนไพรธรรมดาก็จะเป็นพวกตัวยาแก้ไอมะขามป้อมนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวอื่นๆก็จะเป็นยาแก้ไอน้ำดำ พวกแก้ไอน้ำดำเสือดาว แก้น้ำดำตางูอะไรพวกเนี้ย พวกนี้คือเน้นการที่ทำให้เสมหะมันหลุดร่อนออกมาได้ง่าย ในหัวข้อที่2คือยาแก้ไอแห้ง แก้ไอแห้งมีปัญหาค่อนข้างเยอะ นะครับ อย่างเช่นตัว dextro หรือโลเปกเนี่ย อันนี้ต้องจ่ายผ่านทางอาจารย์นะครับ หรือว่าผ่านทางคลินิกและโรงพยาบาลเท่านั้นนะ ร้านยาจะไม่ค่อยมีจำหน่าย เพราะกลไกของมันเนี่ย มันเป็นการยับยั้งการไอ ยับยั้งความไว ความ sensitive นะครับ ของเวลาที่พอมันยี้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย สัญญาณมันขึ้นถึงสมอง ไอยาพวกนี้เนี่ยมันไปลดความไวของการสื่อประสาท ลดความไวของสมองในการที่กระตุ้นแค่นี้ปุ๊บไม่ไอละ มันก็จะกดการไอเป็นการกดการไอเอาไว้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดอยู่ในการดูแลของแพทย์ถือว่ายังโอเค แต่อย่าไม่ควรจะซื้อไปใช้เองนะครับ ไม่ปลอดภัย อันดับที่ 2 คือในกลุ่มของตัวบอมเฟบวกกับเฟนิล บอมเฟเฟนิลเนี่ยไม่ได้แก้ไอแห้งโดยเต็มๆ แต่บอมเฟคือยาแก้แพ้นะครับ ส่วนตัวเฟนิลจะเป็นตัวยาลดบวมลดการคั่งบวมของเยื่อบุโพรงจมูก มันก็ทำให้ดูเหมือนแห้งลง แล้วก็ลดอาการแพ้ไปด้วย เพราะนั้นเวลาที่แบบมันยิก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 นิดหน่อยปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ได้มีอาการไอนะครับ นี่คือบอมเฟบวกเฟนิลเป็นตัวยาลดบวมภายในโพรงจมูก แล้วก็แก้ไอไม่ใช่ต้องบอกว่าแก้แพ้อ่อนๆ เราก็จะเอามาใช้ในการแก้ไอแบบแห้งตามไปด้วย อีกหมวดหนึ่งคือยาจิบเพื่อชุ่มคอนะครับ ยาจิบชุ่มคอก็จะเป็นพวกตัวยาแก้ไอมะแว้งนะครับ หรือชวนป่วยปี้แปะเก้าชวนป่วยปี้แปะโลอะไรแบบนี้ที่จิบเรื่อยๆ แล้วทำให้คอมันมีความชุ่มชื้นอยู่เสมอ จะได้ไม่แห้งจนเกินไปแล้วเกิดการระคายเคือง หมวดสุดท้ายที่กำลังฮอตฮิตอยู่ตอนนี้ก็พวกตัวคาร์โบซิสเตอีนแล้วก็อะซิทิลซิสเตอีน พวกนี้ที่เราเห็นบ่อยๆ ตอนนี้ก็เป็นพวกโซแมกแล้วก็เป็นพวกแนกลองอะซิทิลซิสเตอีน พวกนี้หน้าที่ของมันเนี่ยคือการตัดพันธะเสมหะที่มันอยู่ภายในลำคอนะครับ เวลาที่เสมหะมัน ติดคอเหนียวเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากินยาพวกนี้ไปเนี่ยพันธะของ เสมหะที่มันอยู่ตรงคอมันจะร่อนง่ายขึ้นแล้วมันจะแตกง่ายขึ้น ดังนั้นเสมหะเราก็จะขากออกมาได้ง่าย หรือกลืนลงกระเพาะไปได้ง่ายขึ้นนะครับ กับข้อดีอีกอันหนึ่งของการใช้พวกตัวอะซิทิลซิสเตอีนเนี่ยคือมันจะทำให้เสมหะที่ติดอยู่ตรงนี้มันร่อนขึ้นและร่อนลงได้ง่ายทำให้ไม่ง่ายต่อการที่ให้เชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสเนี่ยมันเจาะทะลุเนื้อเยื่อเราเข้าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ขยับที่แล้วนะครับ กับอีกประเด็นหนึ่งคือเวลาที่มันมีก้อนคลัสเตอร์ของเสมหะอยู่เนี่ยปกติอ่ะมันจะผลิตเยื่อเมือกขึ้นมาคลุมผิวเอาไว้อีกเป็นเมือกลื่นๆนะครับทำให้กลไกของร่างกายเนี่ยมันเข้าไปจัดการได้ยากขึ้น การกินยาในกลุ่มของอะซิทิลซิสเตอีนเนี่ยจะช่วยทำให้ไอเยื่อเมือกลื่นๆพวกนี้ลดลง เพราะนั้นร่างกายเราก็จะเข้าไปจัดการอะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการลดภาวะของการติดเชื้อภายในลำคอได้ง่ายขึ้นด้วย ดังนั้นในคลิปนี้จะมาเล่าถึงยาประมาณนี้แหละครับ 3 อย่างที่มันเป็นยาแก้ไอต่างกันยังไงไบโซวอนกับมิวโคโซแวนมิวโคโซแวนอาจจะเหมาะกับการติดเชื้อการไอแบบลึกๆหน่อยไบโซวอนก็ตื้นหน่อยนะครับจากข้อมูลของยา แก้ไอแห้งก็จะเป็นตัวบอมเฟบวกกับเฟนิลถ้าเป็นหนักๆก็ไปหาอาจารย์ซะก็จะเป็นพวก dextro โลเปกแล้วแต่อาจารย์พิจารณานะครับแล้วก็ถ้าไม่งั้นก็เป็นการจิบแก้ไอแห้งบวกกับแก้แพ้ไปเรื่อยๆยาละลายเสมหะอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นการทำให้เสมหะที่มันเหนียว clogging ติดที่คอเนี่ย คายออกมาได้ง่ายขึ้นบางทีแล้วเราอาจจะมีการ mix ยาระหว่าง3กลุ่มนี้เข้าด้วยกันนะครับเพื่อที่จะทำให้คนไข้ลดอาการไอได้ดีที่สุด สำหรับในคลิปนี้ก็อยากมาเล่าให้ฟังประมาณนี้ สงสัยอะไรสามารถฝากข้อความหรือว่าคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ ทางผมก็จะเข้ามาพยายามช่วยดูให้ได้มากที่สุด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ